ติมนะคะ วันนี้ติมก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำค่ะสำหรับเนี่ยพี่ๆผู้ชายท่านไหนที่มีปัญหาไม่แข็งไม่ใหญ่ไม่ยาว ไม่อึดไม่ทนค่ะ หรือว่าจะเป็นปัญหาล่มปากอ่าว หรือหลั่งเร็วนะคะ วันนี้แนะนำกับ กาแฟ Mountain Bird ค่ะนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่มีปัญหาอย่างที่ติมพูดไปไม่แข็งไม่ใหญ่ไม่ยาวนะคะอยากจะเปลี่ยนนกกระจอกเป็นพญาอินทรีค่ะ วันนี้แนะนำให้ดื่มกาแฟ Mountain Bird ของเราค่ะ ก่อนทำกิจกรรมเพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้น รับรองได้เลยว่านะคะจะทำให้นกกระจอกของคุณเป็นพญาอินทรีอย่างแน่นอน หรือว่าใครที่มีปัญหาค่ะในเรื่องของหลังเร็วล่มปากอ่าวนกกระจอกยังไม่ทันได้ชิมน้ำเลยนะคะบอกไปซะและวันนี้ค่ะแนะนำเลยนะคะนำกาแฟ Mountain Bird ของเราไปดื่มก่อนทำกิจกรรมเพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นค่ะนะคะก็เรียกว่าได้ความฟินๆกันแบบยาวๆกับคู่รักของคุณอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็กาแฟของเราค่ะมีสมุนไพรนะคะที่ช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของเลือดค่ะแล้วก็มีสมุนไพรนะคะที่ช่วยในเรื่องของการเสริมสมรรถนะทางเพศให้กับท่านชายด้วยหนึ่งกล่องนะคะแบบนี้จะมีทั้งหมดสิบซองค่ะนี่นะคะก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะคะจะเป็นหนึ่งกล่องสองกล่องหรือว่าสามกล่องแบบฟินๆยาวๆไม่ต้องหยุดกันเลยก็ได้แล้วก็กาแฟของเราค่ะ หอมนะคะแล้วก็ดื่มง่ายมากนะคะเพราะฉะนั้นพี่ๆท่านไหนค่ะที่บอกว่าอยากจะได้ตัวช่วยดีๆและก็ปลอดภัยด้วยนะคะวันนี้ไอติมแนะนำเลยกับกาแฟ Mountain Bird นั่นเองค่ะสั่งมาเยอะๆนะคะสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อติมทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนค่ะก็เข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยนะคะวันนี้ไปแล้วขอบคุณค่ะ